โดดเลยจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง
กิฟเกเก
Gift Get Channel นะคะ
Channel นะคะ
วันนี้เราก็มา
วันนี้แหละ
cast เกม Free Fire EP
พี่ไฟ อีสอง
2 มาเริ่มกันเล
มาเลย
ย โอเคมา
แล้วเข้ากดตั้งงานเลยจ้า
กดเข้าไปในนี้นะคะ
เข้าไปเลยจ้าฉันอยากไม่โลเลยอยากโลอยากโล
ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
ว่าสิเราจะบอ เขาเลิกบ่ได้ ขำหนูทำไม
เปล่า ไปไปไปทุกคน
ไปเลยเชิญหนูหน่อยจ้าเชิญหนูหน่อยจ้าเชิญหน่อยจ้าเชิญหน่อยจ้าเชิญหน่อยจ้า
ไปไปไป
เชิญหน่อยเชิญหน่อยสิ
รวยอยู่แล้วคนเพิ่งเข้ามาเนี่ยชุดเราสวยไหมวันนี้เราจะแต่งเป็นโจรใจร้าย นี่ค่ะ
โจน
ใช้เป็นตัวแคลรี่นะ นี่ไหมมีชุดแดนแล้วก็มีเป็น อันนี้ด้วยไหมเราไปเชิญเกตกัน เอาปาเกตหายสิไหมแน่
อยู่คนบนนู่นคนบน อยู่นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เปลี่ยนสิจ้า
เธอเปลี่ยนป้ายไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนไปเหรอหนูไม่รู้อ่ะ
ใช่ตอนนี้เราจะไปด่าน
จะไปตัด
จัดอันดับนะคะ เฮ้ย กด
สี่เหรอ
อันนี้ดิ กดเตรียมตัว
จะเตรียมตัวไปเลยจ้า
ตายกัน เดิน
น่าทำไม่ถนัด
ไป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 
มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ เล่น
สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำเล็ดล่น
ไปเริ่มกันเลย
มันอึดอัดนั่งไม่ได้
ไป
แล้วก็เลยข้างคาดีกว่า นั่งนี่แหละ
ไปไปไป
โอ้โหขนาดมากกว่าอีก
ตอนนี้เรารอโดด เกต
อะไร
เจเดี๋ยวทำเล็ดหล่น
ไม่ได้ลน
นะเราเอาเป็นปืน M500 นะจ๊ะนะจ๊ะ เอาไปฝั่งนี้มันต้องไปฝั่งนี้แล้วแหละ
เอาระเบิดแล้วก็เอา
ไม่ก็
ไอเฟิล
เธอไม่เอาปืนเลยอะ
ไม่เอาปืน
คนอื่นเขาเอาปืนกันหมด เจ๊ชอบไอวอลอะไรพวกนี้เอ้ยเอ้ยเจอคน
เจ๊ไป
เอาเธอนี่ไงไอวอลไว้กันตอนที่แบบอันนี้ก็ได้ปะ โอ้ยทำไมเจ๊ชอบแบบนี้
ไม่ต้องช่วยแล้ว
เห็นปะพี่ก็มีสี่มือคราวที่แล้วเรายังไม่ค่อยนี้เลยอะปึ๊บ แคนกิ้วนะเก๊เก็บปืนเร็ว
เฮ้ยเก็บ
เก๊เก็บปืนมาเก็บปืน
มาเก็บปืนเหรอ
เธอไม่ได้ปืนน่ะ หยิบปืนไปโอ้โหหยิบไปทั้งกระเป๋า
เอฟ ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
หยิบไปทั้งกระเป๋าเลย
โอ้ยโอ้ยจุกกระจายหมดเลยเพื่อน
น้องนั่งไม่ถนัดอะ
มันหนีพี่อ่ะ
น้องนั่งไม่ถนัดอะ
ไปช่วยเพื่อน
น้องนั่งไม่ถนัดเธอทำไมดึงมาเยอะขนาดนั้น
นั่งขนาดนี้ เฮ้ย
อีกทีมือ
เดี๋ยวเพื่อน
นะ
เดี๋ยวคนโอ้เพื่อนเอง
ต่อไปกดบี ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไปช่วยเพื่อนก่อน
เราชนะ
ชนะเลือกต่อ
แม่มีคนดูเรา 4 คนเลย
โอ้โห มาตอนนี้หนูก็จะยิงใส่
เอาใช้ M1887 นะจ๊ะ
หนูเอาปืนนี้หนูชอบปืนนี้มากเลยปืนนี้หนูชอบมากเกิดปืนนี้ไม่ค่อยเก่าเลยนะชอบมาก
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
นี่ไง
เธอไม่รู้จักชื่อมันเลยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้จักหรอกหนูรู้จักชื่อมันพวกหลายแหละ แอบดูมาพี่กี้แอบดูสิ
แอบดูอะไรก็แค่แอบดูปืนมันอะไรนะคะไม่ใช่เกม Among Us ซะหน่อย แอบไว้ก่อน
มันต้องอ้อมแน่นอนไม่เก็บอ้อมอ้อมอ้อม
มันอ้อมพี่ก็ไม่อ้อมหรอก ยังไงพี่เจอมันแล้ว โอ้โหเพื่อน
โอ้จุ๊บ ไปเพื่อนก่อน
ฮะ
เขาไม่ได้ใช่ไหมพี่เราช่วยเพื่อนก่อนนะ ช่วยกันก่อน
ช่วยเลย
มา
ช่วยเลยจ้าช่วยเลยจ้าช่วยเลยจ้า
ขอไปยิงคนกัน เนี่ยหนูยังไม่ร้อยเลยถ้าหนูร้อยหนูตายนะ
เอ้ยทำไมมันไม่เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเล่นอ่ะ
ไป จัดไป2แล้วครับตอนนี้
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
แม
มา
่
แหม คานิบอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ไงก็ได้ที่1อยู่แล้วแหละ
ยังไงหนูต้องไปที่หนึ่งคนจะใช้ แล้วปืนนี้เหมือนกับไปกิฟเลยเอาปืนเนี่ย
เห็ด เวลา3
ขอเห็ดหน่อยจ้า
เกตเอาเห็ดไป
เอาเห็ด
แล้วก็เอาเกาะ ไอวอล
มีไออ้วนไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ขอเลย
ไม่มี
นามี หนูแอบดูเอามาให้หนูช่วยเอามา
เอาไป แค่1อันพอ
โอเคจ้า
ไปดีกว่า
เอาระเบิดไหมพี่กิฟ
ไม่เอาอ่ะแล้วเธอซื้อมาทำไมระเบิดอ่ะ
ก็หนู
มันอยู่ใสเนี่ย
เปลี่ยนใจหนูชอบอันนี้
มันอยู่แถวนู้นจำได้จำได้
เอามาจ้าจ้า
เอ้ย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 เก็บสัตว์เลี้ยงก่อน
มันอ้อมอ้อม
ชิป
เฮ้ยเฮ้ย
เกตเกตเกตไอวอดิไอวอดิเฮ้ยมีไอวอแต่ไม่ฉลาด
ไปยิงมานี่มาหาหนู
อยู่ไหนแล้วอะ เอ้า ใครเห็นบ้างโอ๊ย เกตไอวออะไอวีให้เธอช่วยประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ยนี่กัน กันนี้กันดีกว่า อุ้ยอุ้ย
เปิดบัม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  ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็พิมพ์อะไรมาได้นะคะ
กดไลค์ให้หนูหน่อยกดไลค์ให้หนูหน่อย กดไลค์ให้หน่อยแล้วคืนนี้หนูกดไลค์ให้พี่กิ๊ฟ
ไปดีกว่าบ๊ายบาย
เอ้ย โอ๊บ
นะโอเคเพื่อนตายแล้ว
กดไลค์ให้เพื่อนดีกว่า เอากดอะไรให้เปลี่ยน
เห็นแล้ว
กดเลยให้เลย
เพื่อนไม่ให้สวง
โตอิน
ส้มกั้งดีไง
ช่วงการหนูดุกไปไกล
พูดอีหยัง พูดภาษาอีหยังอ่ะ
พูดภาษาพูดภาษา
มันแก้แค้นคืนใช่ไหมอ่ะได้ได้ได้
ไปคอยดูดิถีบเลย
เธอไม่เคยถีบใครสักครั้ง
ถีบมันที่มาตักเลย
นอกจากพี่ มา แล้วก็โอ้โหรอบนี้คือเงินได้เงินน้อยมากจ้า
พี่กีฟขอไอเฟนหน่อยสิ
แล้วก็ เอาไม่มีอ่ะเอาปืนไปเลยกัน
โอเค อันเอาปืนเอา
เอาใช้อันนี้ก่อน
ไหนเบอร์เอาเบอร์เล็กมาให้หนูทำไม
เอาไปเถอะ พี่ไม่มีปืนใหญ่
ไม่ หนูมีปืนใหญ่เหมือนกันจ้าหนูก็มีเอเฟืนแล้วจ้า
มันเกิดตรงนู้นเออจำได้เราจำได้
นี่กินโลก มีเอเฟืน
สินคอซ้ำค่อยทองอยู่บ่ นี่ตอนนี้กำลังคิดเลย เนี่ยมันคือชอบเกิดตรงมันเกิดตรงเนี้ยเอาจริงๆอะนะ อุ๊ย เกดช่วยพี่ก่อนไอวอไอวอไอวอไอโว้ย โอ้ยนี่ มีคนออกคนหนึ่งอีกแล้วเหมือนกับเขานะที่เราเล่นเลยถ้าใครยังไม่ไปดูก็กลับไปดูได้เลยนะจ๊ะ แกแค่หน่อย มีอีกคนนึง
อีกคนนึงมันหนีมันหนีมันหนี
ยอมไม่ได้ อยู่นู่นอยู่นู่น
มันหนี
อุ้ย อุ้ยปากเกต
หนูกันนี่ไม่ใช่ หลับดีกว่าพี่ด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย มาช่วยก่อนพี่ โมโห
เขาล้มกันหมดแล้ว เพื่อนคนนะเขาออกบอทมาเล่นให้
บอดมาเล่นให้
บอทมันไม่รู้เรื่องภาษาอะไรหรอก
บอทไม่รู้บอทไม่รู้บอท
ต่อไปเหลือรถสาม
ไม่รู้เกมนี้ใช่ไหมว่าเล่นยังไงใช่ไหม
รถสายหาม
บอทมันไม่รู้ไหมว่าเกมนี้เล่นยังไงใช่ไหม
เอ้ย เธอไม่รู้อะไรด้วยซ้ำ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า เปลี่ยนเลยคนเดียวนะเพื่อน
โอเคไกบูมวันชุชี
ไอ้เบ๊ไอ้เบ๊เจ๊
ปิงกันเดชูเปียกกันกา ก็สามารถไปดูในช่อง TikTok เราได้นะคะ ช่อง TikTok เราก็จะทำเกี่ยวกับเป็นพวกการ์ตูนนะ
โอ้โอ้โอ้ย
ก็กิฟทำเองหมดเลยไม่มีส่วนใดที่เกดเข้ามาเกี่ยว
โอ้
แต่ว่าเกดจะเป็นตัวละครนะ
นูมิ
เป็นตัวละครผมสีชมพู มาแล้วมาแล้วปังปัง เท่ากันแล้ว เท่ากันต้องชนะ
ต้องชนะไอ้
โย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 
ไอ้หมา
คลิปเก่าทุกคนขอให้ทุกคนไปดูเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คิดถึงทุกคนมาก ก็คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ ที่มันไม่มีชีวิต
ไม่เอาปืนแล้วเหรอ
ค่ะ หนูมีปืนแล้ว
อ๋อ
มีเพื่อนปะ
ไม่มี
ขอหน่อย
ไม่มีก็เนี่ย
อ๋อพี่กีด มันปืนแม่มันปืนเมื่อกี้ไปฉี่เด็กไปฉี่เป็นพอไม่ปืนเมื่อกี้เป็นมันเป็นกัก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 
เป็นสีส้มแสดงว่ามีคนอยู่แถวแถวแถวนี้นะจ๊ะ
เฮ้ยของหนูก็เป็นอ่ะ
ก็มันอยู่แถวนี้ไงไม่รู้หรือไง มันอยู่นี่เกตแอบแอบแอบนั่งลงนั่งลงไว้
ไม่เห็นได้เสียงเราเลยเฮ้ยเฮ้ยมันขโมยมันอยู่คุณมน
เดี๋ยวมันเห็น พี่เห็นแล้วว่ามันอยู่ข้างบน
เฮ้ยยิงไปคุณพ่อ โอ้ยพี่เก็บยิงยิงยิงมันยิงมันช่วยหน่อย
ฮะสมน้ำหนักยังไม่ต้องช่วยมันหรอก ไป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 ช่วยเพื่อนกันไปช่วยเพื่อนกัน
หนูขอปากป่านก่อนจ้า
ไป อ้าวเพื่อนไม่ ลงแล้วไม่ต้องช่วยเพื่อนละ
ห้องเบอร์3มาปกติหนูจะเป็นเบอร์1
ไม่รู้อะ
ต้องใส่มันค้างมั้ง
มันไม่ค้างมันไม่เกี่ยวหรอก
มันไม่เกี่ยวแต่หนูก็จะไปดูเฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ เอา
อ้าว
ไม่ได้ยิงเลยด้วยไม่ได้ยิงเลยตายเฉยวัด
รอบสุดท้าย ของการออกกำลังกายคือ ผิดเรื่องแหละ
ผิดเรียกมันลืมเรียกผิด
ชิบเอาอะไรดีไม่รู้จะเอาอะไร
พี่เก็บเอาเห็ดไหม
ไม่เอาอะ
เอา เหอะนะ
เอาไป
เอาไป
ไม่เอาฉันมีแล้วเอาไปเลย
ใครจะเก็บ
โอ้ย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 
ใครทำกับหนูกับฉันแบบนี้
เขาปาระเบิดใส่เกตเขาไม่อยากให้เกตอยู่ด้วย มั้งไม่รู้อะ
เขา
สงสัยเขาปาเล่นเขาไม่อยากเขาไม่นี้เนาะ
ป่าเล่น
เอา อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะอยู่ทางทิศทางนี้นะคะ นี่แน่เจอแล้วค่ะ
มาอยู่จะขึ้นหลังคาเฮ้ยหนูเห็นคน
พี่ก็เห็น
ในเหวดี
โอ้ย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 ไอ้เกตเกตไอวอไอวอไอวอเดี๋ยวนี้เกตพี่จะเข้าบ้านแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้บายบาย เกวียน
ดูเกต กันไอวอไม่ช่วยแฮะ เอาอย่าบัวแต่กันไอวอตีนี่นี่ กันไอวอให้เขาไปเหรอ ได้เรื่องขึ้นมาบ้าง ไม่ต้องช่วยเพื่อนนะ เพื่อนเขาเป็นบอท เร็วๆนั่งลงนั่งลงเอาไปบ้านก่อนดิบ้านก่อนบ้านก่อน อยู่ดีๆชนะเฉย
แค่คำ เพื่อนเพื่อนจะไปช่วยแล้วเพื่อนเอาเพื่อนจะไปไหน หนูช่วยแล้วเพื่อน ก็จะขึ้น
ก็บอกว่าเพื่อนเขาเป็นบอท เธอไม่รู้จักบอท แม่ที่หนึ่ง
แล้วเป็นคนที่สอง
พี่ฆ่าไป7ตายไป 1 damage ไป
แล้วไม่คน หนู ฆ่าไปหนูได้ไปตอบที่สาม
เย้
เย้หนูได้เป็นตอบที่สาม
เธออยู่อันดับที่3เพราะคนนั้นออกไป
ขอไปเก็บของก่อนนะ
ไม่มีใครกดใจให้พี่เลย
ขอเก็บของก่อนนะบ๊ายบาย
ไปไปไป
เชื่อหนูหน่อยจ้า
แป๊บหนึ่งอุ้ย33 บาทไม่ได้ไม่ได้ เพิ่งเติมไป ปึ้ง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  เอาเพิ่งดิ แป๊บนึงดิ ก็บอกว่าแป๊บนึงดิ เฮ้ย
อีหนูเช่นนะพอหรือยัง
แป๊บนึงดิ
พอเลยเว้ยคม
บอกว่าแป๊บนึงดิ เดี๋ยวออกก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เจออะไรแปลกๆเฮ้ยเรามีอันนี้ของอันแล้วโอ้ my god เนี่ยค่ะเราจะมาสอนสำหรับใครที่ยังไม่รู้มาใหม่นะโอเคโอเค ก็ตอนนี้เรามี9อันโอ้ my god นี่แล้วก็ถ้าสมมุติเรามีเยอะกว่า5อันเราก็กดหรือว่าเรามี5อันหรือว่าเยอะกว่า5อันนี้แหละเราก็กดไปที่สีเหลือง
สีเหลืองโอเค
สีเหลืองมันคือ5ครั้งไงเฮ้ย ฟิงต่อไป สีม่วงมันคือหมุน1อันถ้าเรามีน้อยกว่า5นะคะใครๆเขาก็รู้แหละอ่านหนังสือเป็นเนาะ ต่อไปอีก2อัน เอาไปอีก1อันนะ โอเคอ่าน
เมื่อกี้เราได้มันเหมือนกัน
สุดท้ายอยากได้อะไรดีๆอ่ะโอเคนะโอเคนะ
ขอได้ของได้ของที่หนูชอบมาก
ก็ยังดีนะ ต่อไปเราก็จะกดไปที่นี้ถ้าเราเคยสอนไปแล้วไง ก็อันนี้ก็เป็นสีเหลือง สีเหลือง3อันแล้วก็จะได้ของขวัญแล้วนะจ๊ะ
เย้ ได้ของที่มันลับจริง
ต่อไปก็สีฟ้า สีเขียวได้เยอะสุดอะ นี่ไงสีเขียว
มาเหมาหมด
เหลือ 4บล็อก
เหมาหมดเหมาหมดให้เหมาหมดไปเลยเหมาหมดเหมาหมดเหมาหมด
เหมาหมดร้านเลยเหรอ
เหมาหมดร้าน เหมาหมดร้าน เหมาหมดร้าน
แน่ใจ
เหมาหมดร้าน
รับไปแล้วโอเค
เอาหมดร้าน
นี่ค่ะแล้วก็ในนี้เราก็เคย stream ให้ทุกคนไปดูแล้วแล้วก็ทิ้งไป
เหมาเลยเหมาเลยเหมา เหมาเลยเหมาเลยเหมาเหมา
ใครเนี่ย
เหมาให้หมดเลยเหมาให้หมด
MB ไปต่อไปเราจะไปด่านจัดอันดับ
เหมาให้หมดเหมาให้หมดเลย
โอ้จัดอันดับมันยากสุดๆอาจจะตกก็ได้
เหมาให้หมด
ไม่คิดว่ามันจะได้ที่หนึ่งอะเนาะน่าจะไม่ได้ที่หนึ่งหรอก
ห้ามไม่เหลือ
เราจะไป อันนี้หรือว่านี้ดี
เหมาให้หมดเหมาให้หมดร้าน
ดีกว่า
เย้เมาให้หมดร้านแล้ว
แล้วก็จะ ตอนนี้เราถูกแล้วเนาะ
หมดเตรียมพับ มา นี่หนูเปลี่ยนสเต็ปกัน
ทำไมนี้มันแบบลายสวยดีอะ แต่เราไปเชิญเกสกัน เป็นสองคนดีกว่า แบบดีเลย เกสแต่งตัวเหมือนพี่หน่อย
แต่งตัวเหมือนจะได้เลยจ้า ไปก่อน
ต่อไปตาสุดท้ายนะคะทุกคน ตอนนี้จะไปกินข้าวแล้ว เชื่อ
พอใจไหมจ๊ะ พอใจไหม
ไม่มีใครดูฉันเลยตอนนี้ เราก็บางครั้งเราก็อะไร ถ้าเราอยากอะไรเราก็ stream วันนั้นอะ Free Fire นะคะวันนี้ Free Fire
อยากเหมาร้านที่หมดเลยพี่จงให้เหลือหมด
เออเกตแต่งตัวแล้วเกตสัตว์เลี้ยงเหมือนกันดิ สัตว์เลี้ยงเป็นชิบะชิบะ
ทำไมไม่จัดเนี่ย ชิบะเหรอ
ใช่
ชิบะ
ชิบะอยู่ไหนอะ
ชิบะโอเคได้เลยจ้าจัดไปจ้า
พาไป โอเคมาเราไปเปลี่ยนตัวกันนะอย่างนั้นแหละคู่แฝดฝาแฝดสุดป่วนแว่นตามีป้าแว่นตาแว่นตา
ไม่ โอเคลองหาก่อน
แว่นตาแว่นตาไป เหมือนกันหน่อยเหมือนกันหน่อย
งั้นเดี๋ยวเว้นตานี้เอาได้ไหม
ได้ เดิน ไประหว่างรอเราก็เต้นกัน ปืนปึ๊บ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 
เหมาร้านที่หมดห้ามเหลือ เหมาที่มาที่หมดแล้ว
ปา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  ตอนนี้ไข่เด้งดึงนะคะที่เราทำไปคลิปที่2เนาะก็มีคนดู200 แล้วมันก็ถือว่าเยอะสำหรับเรานะ
พี่เป็นคนโจเป็นคนเจเป็นคนเจพี่กี้เป็นคนเจ
ไอ้โอ้โอ
พี่เอาไหมพี่เอาไห้มเอาของหนูมีเอาเนี่ยของหนูมีเอาไหม
ยังอะ
พี่กี้เอาไหม
ของหมดโคตรเร็วจ้า
เอาไหมของหนูอ่ะเอาเยี่ยของหนูไหมหนูมีเหมือนกัน
เฮ้ยเอาอันดับที่เท่าไหร่ไม่น่าจะอยู่ในอันดับ1 ถึง 10อะโอ้ยโอ้ย
เอาหรือว่าไม่เอาฮะ
เอาเกตตรงหน้าพี่เนี่ย
ก็มาสิ มาเร็ว มา เฮ้ยมันเดินไม่ได้อ่ะมันเดินไม่ได้
ได้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวพี่แจกบ้างนะ อ่ะมา เราจะเป็นคนรับคนสุดท้าย เกตรับพี่ ไม่มีใครรับของพี่เลย แจกไปโคตรเสียเปล่า
เอาไปดีบ
ปั๊ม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 
เอาดีบไป
ปั๊มปั๊มปั๊ม
หนูคาไปไม่ได้หนูคาไปผิดที่
เราจะไปลงที่ห
ชาชลนีนะ
อนาฬิกา มั้ง เออเราไปหอนาฬิกาได้แหละ
ไปเขานาฬิกา
ที่โปรดที่โปรดที่ปานที่โปรดที่ปาน
ชิปโปดชิปปาพี่กี้อย่าเพิ่งแยกใช่ไหม
แยกเลยแยกเลย
แยกได้เลยมา
เฮ้ยมีคนลงใกล้เราอ่ะ เออไปนู่นเลยไปนู่นเลย เปียว
เลยไปเลย
ไปทางนี้เทิม
เฮ้ยรถป๊อปปี้ ที่ไปเจอรถด้วยอ่ะรถป๊อปปี้เหรอ
ฮะ
ไม่เจอรถด้วยป๊อปปี้หรือว่าอะไรอ่ะรถตู้รถปี้รถป๊อปปี้หรือว่าตู้อ่ะ
รถตุ๊กตุ๊ก โอ้ยบับบี้อะไรมีที่ไหนล่ะเฮ้ยมีโคโล โอ้โหลิงไม่โดนเลย มีปืนอันนี้ก็ดีดิ
ไม่เปลี่ยนไหมจ๊ะ
เฮ้ยเจอโคนอีกแล้วโอ้เราลงตรงนี้ผิดที่เราเกต
ได้กิบ ว่า
อย่ายิงดิโอ้ยนี่นี่ อุ้ยมันมีนี่ด้วย
อะไรอ่ะ
อุ้ยโอ้
คนนี้ก็
เกตเดี๋ยวค่อยมาช่วยพี่ก็ได้หาบัตรช่วยพี่เอาแล้วกันบ๊ายบายเกตดิพี่ไปแล้วนะลาก่อนลาก่อยเอะ
ไอ้กี้ไปกี้มีวันนี้เลย
เออเจ๋ง นอนก่อน เฮ้ยหันไปทางนี้ดิหันไปทางนี้พี่จะดู หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น ฟุ๊บไม่ใช่หันให้มันดูอันเนี้ยให้มันดูอันนี้ได้อะวงอันนั้นอะ เธอให้ฉันหันดีๆ ตรงไหนนี่เออ นี่ ใกล้ถึงแล้วทุกคนเย้เย้เราจะได้มาเกิดใหม่แล้ว เกตเตรียมปืนไว้ให้พี่ด้วยนะ
มันเตรียมปืนมีปืนสองอัน
ไปเดี๋ยวพี่ไปเกตเร็วรีบหนีไปบ้านนู้น ไปตรงนู้นเร็ว
พี่กิฟเอาปืนไหมหรือมีปืน
เอาเดี๋ยวพี่ไปหาเกตก่อนก็ได้โอ้ยเกตเก
พี่กิฟ
ตงั้นเดี๋ยวพี่ค่อยช่วยนะโอ้ เกตเพิ่งเกิดเอง
ไอ้กิฟพี่กิฟ
ฮะ
ขอให้ก่อนเป็นที่ไปนี้
พี่รีบหนีก่อนแล้ว
กิฟนี่ไปทางโน้นไปทางโน้น
โอ้ยรถมา รถมาเดี๋ยวมันชนฉัน
พี่กิฟ ไปอย่างนี้มา
โอ้โห
ที่ดูไปทางนี้มาทางนี้
โอ้
พี่กิฟ
ยังไม่มีปืนอะไรเลยหนีก่อนน่ากลัวแย่สังเกตพี่ตอนนี้มันน่ากลัวมาก
พี่กิฟเข้าไปก่อนค่อยคุยกัน ตรงนี้แหละมันไม่เห็นมันรู้ มันจะเข้ามันรู้ว่ามันจะเข้าไปสุดมันจะเข้าไปทางนั้น
น่ากลัว
แล้วมันก็จะหาตรงนี้แหละ มันจะเข้าไปทางนี้ เข้าไปทางอีกทางนึงไม่ใช่ไม่เข้ามาทางนี้ ไม่เข้ามาทาง
ไปเร็วทุกคนกินนี้น่ากลัวมาก
พี่กิฟหนูให้ดูแผนที่นะดูแผนที่
เออพี่ก็มี
เร็วๆพี่กิฟ
ครั้งนี้มันน่ากลัวกว่าที่เดิม จัดอันดับมันก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ
พี่กิฟยิงมัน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 
พี่กด
พี่กิฟพี่กู
เดี๋ยวนะ
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ยนี่ซูมไม่ได้อ่ะ
ฮะ
มันซูมไม่ได้ เดี๋ยวนะจะบุกดีไหม
ชูไม่ได้ก็เกมนี้มันชูไม่ได้เลย หรือว่ายิงให้จอย
บะมีก็มี
หรือว่ายิงให้ตายสองคนเลย
บะหมี่อีกแล้วเหรอ
มันมีอีกแล้วใส่พี่ก่อนเถอะ ก่อนที่มันจะหมด
มันอยู่แถวนี้แหละ
มันต้องอยู่แถวนั้นน่ะให้วะมันบอกไปเลยว่ามันไปหานู้น แต่มันจะจักเอไปหานู้นจริงไปหานู้นมันจะจักเอจักเอ จักเอมันก็จะเอบอกว่าเราอยู่ไหน มันไหนมันอยู่นั่น ไหนมาเฮ้ยไปชอบ
โอ้ยมันมาสองคน
นี่ไม่หางอื่นนี่ไม่หางอื่นหางอื่นหางอื่นนี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อน
พี่ไปชุบเกตก่อนก็ได้
ชุบก่อนชุบก่อน
โอ้ มันมาหลายคนเลย มันน่ากลัวมาก
กิบเอพูด โอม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 ไปข้างหลัง
ไปไปอ้อมอ้อมอ้อม
คลิปเข้าไปเข้าไป
น่ากลัวมาก เดี๋ยวพี่ขี่มอไซค์ไปหาโอ้ยอ้าย
โอ้โห
โอ้
ตาขังเลยที่มามีน่ากินอ่ะ
โอ้ ไม่มีปืนซูม เกิดมาก็ตายเลยนะอยู่แบบที่เท่าไหร่ดิไหนดูดิ
แต่ อันดับ
17
7เราอันดับที่18
ก็มี ขึ้น โชคดีครั้งหน้า
อันดับที่ 17
อย่างน้อยฉันก็ damage เยอะกว่าเกต
อันดับที่2
ก็ ขอ กราบลาเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่เอาเอาอีกจ้า
ไม่เอาพอ
เฮ้ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วหิวข้าว
love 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 บ๊ายบาย
บ๊ายบายหิวข้าวแล้ว
ไปเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาให้เรื่อยๆบ๊ายบายแล้วนะ
ไปแล้ว หิวข้าว